วันนี้ภูมิใจนำเสนอ กระบะทำเงิน กระบะพารวย มงคลช่วยคุณได้กับ2คันนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยังอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี ลองเปลี่ยนแนวนะครับ ลองเปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับ ธุรกิจขนส่ง กำลังมาแรงนะครับ ขอรีวิวตอนเดียว ตู้ทึบตู้แห้งกันบ้างนะครับ เห็นว่ากำลังฮอตกำลังฮิตกันบ้างส.ศักดาและมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ขออิงกระแสบ้างนะครับ เช็คเรตติ้งกันหน่อยว่ารุ่นนี้ยังขายดีอยู่ไหมนะครับ วันนี้เอา2คันนี้มานำเสนอ สีที่คุณคุ้นหูคุ้นตาคุ้นใจกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือรถตอนเดียวรีโวนะรถตอนเดียวรีโวโฉมนี้เป็นปี 2016 หรือว่าปี 59 เป็นสีที่หลายคนคุ้นตายแล้วนะครับรถเคอรี่หมดสัญญานะครับหมดสัญญาในช่วงเวลา 4-5 ปีตามสัญญาของเขานะครับ เราก็ได้มาเป็นมือ 2 มาวางจำหน่ายนะครับเป็นรถมือ 2 ที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่หลายคน มองหารถที่เอาไปทำเงิน เอาไปค้าขายกับราคาถูกๆผ่อนถูกๆนะครับต้องว่า2คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,500 บาท 6,500 บาทประมาณนี้ 6,000 กว่าบาท อันนี้เราพูดถึงในเรื่องของไม่ต้องดาวแม้แต่บาทเดียว นะครับ ไม่ต้องควักตังค์แม้แต่บาทเดียว นะครับ ถือว่าซื้อสดราคานี้สีเนี้ยนะครับ 359,000 บาท 359,000 บาท เครดิต จะดีหรือกลางๆ หรือดีมากก็แล้วแต่จัดได้นะครับ เว้นแต่ว่า <laughs> ติดก็ถ้าติดก็ค่อยมาคุยกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงเครดิตกลางๆ หรือเครดิตดีๆเนี่ย จัด เน้นๆทุ่มๆนะครับ ซึ่งบอกว่าตอนนี้เป็นรถเคอรี่ที่หมดสัญญาหลายคนตกใจว่าเอ้ยสอ รถมันก็ต้องวิ่งหนักสิวิ่งหลายแสนกิโลสิสภาพติดโทรมสิ มันมีหลายคัน มันมีเป็นร้อยๆคัน เราไปคัดคันที่อยู่ในช่วงสัญญาที่มันวิ่งน้อยๆวิ่งในปริมณฑลหรือในกรุงเทพที่วิ่งไมล์หลักหมื่นกิโลแน่นอนล่ะ ไม่พลาดทีมงานเราคัดรถแจ่มอยู่แล้วนะครับต้องว่า2คันนี้วิ่งอยู่ 60,000 กิโล วิ่งอยู่ 60,000 กิโลทีมงานเราไปชิงจังหวะคัดมาก่อนเลยนะครับคันไหนไม่เยอะเราก็ยังไม่ต้องซื้อมาขายเอาไมล์น้อยๆมาเช็คเรตติ้งกันก่อนมาดูสภาพกันก่อนดูสภาพกันก่อน ดูเลขไมล์ก่อนดีกว่าที่บอกว่าเลขไมล์ที่ว่าไปคัดมาจริงหรือเปล่านะครับ คือข้อดีของรถพวกนี้มันเป็นรถของหน่วยงาน รถของหน่วยงานภาคเอกชนที่เขาแบบว่าเช่าจัดเช่าซื้อหรือว่าเช่ามาทำสัญญาในธุรกิจเนี่ยเห็นไหม 60,000 กิโล 68,515 กิโล 68,000 โลนี่เราคัดมาแจ่มๆในสภาพภายในนี่คือ ยังใหม่ดูดี นะไปคัดมาแล้วจากหลายร้อยคันเราคัดมาเด็ดๆมาไม่กี่คันใครสนใจมา จับจองทำสัญญาไว้ก่อนเลยแน่นอนเราจะคัดพวกไม้น้อยๆเนี่ยไม้หลักหมื่นกิโลเนี่ยมาให้แล้วก็ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนว่าสอรถพวกนี้มันวิ่งมาเป็นยังไงบ้างห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนสตาร์ทเครื่องละ เร้าใจแน่นอนในเรื่องของราคาแล้วก็ยอดจัดเงินผ่อนนี่ผมบอกเลยว่าจะจัดแบบว่า เอาเงินไปทำทุนก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจัดแบบว่าอยากเปลี่ยนสีรถเป็นสีขาวสีเทาสีดำ ก็ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ จำเลยเลือกสีได้ตามใจคุณเลย เนี่ยนะครับห้องเครื่องเดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆนะเดิมทีน่าจะเป็นรถสีขาวนะคันนี้นะครับจะเป็นรถสีขาวแต่เขาไปทำค่าสีส้มมาตามโลโก้บริษัทเขานะครับนี่ เดิมๆนะครับ 2 GD FGB 2393 cc November 2016 ปี 59 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 150 แรงม้าตัวนี้ วิ่งทำเงินประหยัด นะครับประหยัด และ ท่วมจะเอาก็ได้จะเอาไปเปลี่ยนสีรถ นะครับเอาตามที่ใจชอบเลยเอาไปเก็บงานแบบไหนอยากได้แบบไหนโทรมาคุยกันอันนี้สองคันนี้เอามาคัดสรรมาให้ก่อนสภาพสวยๆแบบนี้อย่างที่เห็นเลยไปดูด้านหลังกันหน่อยว่าไอ้ที่ว่าตู้แห้งมันตู้แบบไหน ตู้แบบไหนอยากชม เปิดให้ชมเลย เนี่ย โอ้ที่ว่าถ้าจำไม่ผิดผมมีโอกาสได้คุยกับลูกค้าที่เขาไปทำตู้มาตู้แห้งพวกนี้ต้องมีอย่างน้อย 2-3 หมื่นบาทนะครับเนี่ย ครับ คือแล้วรถโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือรถพวกนี้เองมันไม่ได้ขนแบบว่าไปขนแบบ หนักๆไงมันขนส่วนใหญ่เป็นพัสดุที่ขนส่งกันตาม จังหวัดต่างๆไม่ได้ขนแบบว่าบรรทุกเหล็กบรรทุก ดินบรรทุกปูนอะไรนี่คือสภาพคือมันดูตู้ดูอะไรมันสภาพมันยังดีมากนะครับสภาพยังดีมาก นะ คือน่าจะเป็นเขาเรียกว่ารถ โปรโมชั่นตามใจคุณผู้ชม ลูกค้าเลยนะ แบบไหน อยากจะได้เงินเท่าไหร่อยากจะได้สีไหนนี่มาก่อนเลือกก่อนเลยสองคันนี้ผมว่าจัดว่าเด็ดแล้วล่ะนะครับบริษัทที่น้อยมากนะ60,000 กิโลสภาพนี่เดิมนะครับไม่เดิมแต่สีนี่แหละว่าเขาไปทำสีมานะครับอยากได้สีไหนกลับเป็นสีไหนโทรมาคุยกับส.ศักดาสภาพพอกัน สภาพเนี้ย 559,000 359,000 บาท ฉะนั้นนี่สบายๆคันนี้ไม่61,000 กิโลไม่แตกต่างกัน 68,000 กับ 61,000 60,000 กิโล ก็คือเขาเช็คระยะตลอดเป๊ะๆไม่มีคาดเคลื่อน ไม่มีคาดเคลื่อนเลยเพราะรถตามสัญญาเช่าเนี่ยคือมันต้องเข้าระยะตลอดเพื่อรักษาวารันตีรักษา ของเขาก็เหมือนกับรถการไฟฟ้าที่ผมมาขาย นะครับเหมือนกันคือรถพวกนี้คือเป็นรถอยู่ในพันธสัญญาที่ต้องดูแลรักษารถให้เขาเรียกว่าให้ตามระยะของศูนย์ตลอดแล้วก็พวกประกันภัยภาษีพรบต้องมีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ เอาละใครอยากเป็นเจ้าของ ตอนเดียวกระบะทำเงินกระบะพารวยสองคันนี้นำมาโชว์ก่อนนะครับ เดียวตู้ รถรีโวปี 2016 นะ 300,000 กว่าบาทจริงๆวีโก้แชมป์ โปรโมชั่น จะจัดโปรโมชั่น เห็นว่าหลายคน อยากไปเข้าร่วมเกี่ยวกับ ตอนนี้ธุรกิจขน มันหลายบริษัทมากนะครับหลายบริษัทมากก็อยากจะเขาเรียกว่า ตอบแทนลูกค้าเราหน่อยนะครับตอบแทนลูกค้าเราหน่อยจัดมาให้แล้วนะครับมาอยากได้สีไหนอยากได้เงื่อนไขแบบไหนโทรมาคุยกันผมจัดให้ได้ตามใจคุณเลยแต่ถ้าเอาตามที่ผมจัดผมคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ย นะครับไม่ต้องพกตังค์มาสักบาทเลยเอาแต่เอกสารมาผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 6,600 อันนี้คือไม่ได้จ่ายแต่บาทเดียวหรือใครอยากผ่อนถูกก็ดาวมาก็ได้หรือใครอยากเอาตังค์ไปทำทุนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ส.ศักดานำมา confirm สภาพนำมาเรื่องของฟังปีรถให้ฟังราคาให้ฟังแล้วก็เงื่อนไขเงินผ่อนให้ฟังสำหรับ2คันนี้นะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมาก่อนเลือกก่อนเตรียมเอกสารมาทำสัญญาก่อนรับรถไปใช้ก่อนนะครับรถไม่มีอะไรพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่ทันที นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะทำเงินกระบะพารวย2คันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe และกดแชร์รถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมนะครับผ่านช่อง YouTube Channel รถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณ 100,000 Subscribe 110,000 แล้วนะ 110,000 Subscribe ที่อยู่ด้วยกันมาเกือบ2 ปีเต็มนะครับสำหรับวันนี้ส.ศักดาและก็รีโวพารวย 359,000 บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ